สวัสดีจ้า วันนี้มาฮันนีมูนกับผัว วันนี้ผัวจะคุกเข่าขอแต่งงานกลางป่าจ้า เนอะ สงสารเนอะ เพชรน่ะซื้อเขาตั้ง20 กว่าล้านน่ะ เจอเพชรปลอมหรือเปล่าจ้า เห็นเอาบอกว่าเอาซื้อเพชรไปตั้ง20 กว่าล้านน่ะ ไปขายในบริษัทน่ะ คนที่ซื้อไปต้องรีบไปตรวจเลยนะคะว่าเพชรปลอมหรือเปล่า กระหลัดกระเลิดครบไหม ให้ทุกข์กับท่านทุกข์นั้นถึงตัว <laughs> แม่ค้าก็ตกใจก็บอกอุ้ยทำไมหัวเราะเสียงดังแบบนี้ <laughs> เนอะ มีความสุขมากค่ะ วันนี้ผัวจะคุกเข่าขอแต่งงานนะคะ แต่ไม่มีแหวนเพชรค่ะ <laughs> แหวนทองคำ <laughs> มูลค่า 2,000 บาท <laughs> ไม่ต้องใช้แหวนเพชรเพราะกลัวเพชรปลอม โถซื้อไปตั้ง20 กว่าล้าน ไปขายในบริษัทแล้วลูกค้าซื้อไปจะเจอเพชรปลอมไหมเนี่ย ขนาดปาเต้2 ล้านยังปลอมอ่ะคุณผู้ชมคิดดู น่าสงสารเนาะ
เขาบอกเขาสั่งกำไลมาคืนได้ไหม
ก็ไปคุยกับเขาเองจ้ะ <laughs> ฉันไม่รู้ค่ะ ก็วันนี้เขานัดแฉไงคะคุณสุภาพสตรีท่านหนึ่งอ่ะ มีคนส่งไลน์มาให้ฉันดูเมื่อคืนน่ะ นางแฉไว้เยอะเลยค่ะ แล้วนางก็บอกว่าขอเชิญคนที่โดนเพชรปลอม มาร่วมกับนางแฉ แล้วก็ หมอดูลีลาดาก็บอกว่า ปาเต้ปลอม2 ล้าน แล้วนางยังว่าวันนี้แฉต่อนะคะ นี่มีความสุขมาก <laughs> ผัวคุกเข่าขอแต่งงาน มั่นฉันจ้ะด้วยแหวนเพชร 2,000 บาทไม่ใช่แหวนเพชรแหวนทองคำกลัวเพชรปลอม
ก็จะเอาไปเช็ค
ฮะ
เอาไปให้ร้านดู
เอาไปให้ร้านเพชรเช็คดูนะคะ ใครที่ซื้อ แล้วว่ากลัวว่าจะเป็นเพชรปลอมก็ไปให้ร้านเพชรเช็คดู แต่ของแม่ได้ฟรีหมดไงแม่ไม่ต้องเช็ค เพราะลุงพลโพธิ์ทะเลบางปูให้แหวนเพชรแม่วงหนึ่ง แต่ว่าแม่ยังไม่เคยเอาไปเช็คเพราะว่าเป็นของฟรี ลุงเขาให้ด้วยความรักเราลุงพลโพธิ์ทะเลอ่ะ ไม่ต้องเช็คหรอก ว่ามันเป็นของฟรีไง แต่สำหรับใครที่ไปซื้อแล้วก็กลัวปลอมก็ไปร้านเพชรให้เขาเช็ค ไปให้คุณชูชัยชัยฤทธิเลิศตรวจก็ได้นะ <coughs> ชูชัยชัยฤทธิเลิศไง รู้สึกเขามีร้านอยู่ที่เอ็มโพเรียมนะชั้นจีหรือไงเนี่ย เข้าไปเพจใครก็ได้ ชูชัยเดอะยูนิเวิร์สอะ แล้วก็ไปที่ร้านเขาให้เขาตรวจเลย เอาไอ้ชาอะไรนะ ชาที่ว่าเป็นดูไบอ่ะ ชาดูไบหมดงั้นเอาน้ำพันผลไม้จริงๆใช่ไหมอันน้ำพัน นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นซุป เนื้อค่ะคุณผู้ชม
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ